สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเดิมนะคะ ในรายการยั่วน้ำลายทุกวันและเวลาเดิมแบบนี้ทางช่อง 8 เจริญเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ต้องไม่ได้เป็นเด็กแว้นหรือว่าจะไปพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเสาะหาของกินของอร่อยกันที่ไหน เพราะว่าในวันนี้นะคะต้องมานั่งอยู่ที่ร้านแล้วค่ะ นั่นก็คือร้าน @one นั่นเองอยู่แถวย่านนานานะคะ สังเกตเห็นจากโต๊ะที่ต้องนั่งนะคะ โต๊ะเก้าอี้ที่ต้องนั่งเนี่ยสีสันจัดจ้านมากๆเลย คุณผู้ชมคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้จะพามายั่วน้ำลายด้วยอาหารเมนูอะไร งั้นเดี๋ยวอีกสักครู่ต้องไปติดตามชมค่ะ ด้วยความเข้าใจในลูกค้าที่มีความต้องการหลากหลายในรสชาติอาหาร เจ้าของร้านจึงเปิดร้าน @one ร้านนี้ เพื่อรองรับลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติที่ชื่นชอบรสชาติอาหารของร้าน @one เนื่องจากมีรสชาติที่ให้ความคุ้นเคยกับบรรดาลูกค้าเหมือนทานอาหารในประเทศของตัวเอง แม้ว่าร้าน @one จะตั้งอยู่บนถนนเส้นนานาที่มีแขกฝรั่งพลุกพล่าน แต่ทางร้านก็สามารถดึงดูดและสร้างจุดเด่น จากสีสันและการตกแต่งร้านได้อย่างลงตัว ไม่ใช่แค่มัดใจเพียงรสชาติอาหารเท่านั้น แต่สีสันของโซฟาสีแดง และโคมไฟระย้าหลากสีสัน ก็เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาลูกค้าต่างชาติที่มาด้วยค่ะ ว้าว เห็นหน้าตาเมนูอาหารของร้าน @one Restaurant กันไปบ้างแล้วนะคะ พร้อมกับสีสันของร้านนั้นก็จัดจ้านน่าดูเลยทีเดียว ช่วงหน้าค่ะตั้มจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเจ้าของร้านพร้อมทั้งแนะนำเมนูเด็ดประจำร้านค่ะ แต่ว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ